ต้องแข่งเลยนี่รู้จ๋าจ๋าแบบแบบต้องแข่ง
เมื่อกี้กะว่าจะ ตรงเข้าไปนะ จะตรงเข้าไปถามป้าคนนี้ไม่ตอบถามอีกรอบนึงป้าคนนั้นบอกว่าข้างในนี้ ดีนะไม่ตรงเข้าไปก่อน
มันตรงไปเป็นไง
หวานเจี๊ยบ ก็อะไร
ได้ไหมขาได้ได้แต่
บอสเก่า
ใส่
เปลี่ยนลำโพงด้วย
เราแยกกันไหม
เพลินเลยนั่นเพลิน เพลินเพลิน อันนี้อันนี้เพลินแต่นั่นเพลินพรมแดง
ไม่เชื่อ
เนี่ยหัวไม่งอกบอกใครก็ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อเขาเที่ยวไปเยอะมากทำไมครับ ไม่เอานะ
เออก็ไม่เชื่ออีก
ยาวเลยยาวขึ้น จะมาเท่าไหร่เนี่ย
ไม่เชื่อ
โอ้ลายเสือ
ลงมาจะลงมา
เงาไม่มีไม่มีอะไร
รีวิวหน่อยรีวิวหน่อยเครื่องเครื่องเสียงชุดนี้เขาเป็นยังไง
เด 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 เด
ยัง
เด
ยังไม่ถามเลย
มีไหมไรสับ
อ่า อะไรนะอะไรนะ
ไม่เชื่อ
ผมไม่เชื่อเสียว
เนี่ย
แกชอบปัด
เออปั่นจริง
คืออะไรอ่ะ
อืม
หยิบเจอกันเออ
เจอปืน เจอใครไม่รู้ลองยิบดู บอกเจอปืนเออไปเจอ
ทีแรกทีแรกก็ว่าจะขยับเอาของลงก็ไม่มีใครกล้าขยับไปดูทรงแล้ว
ทำไมพี่
มันถ้าเกิดหยิบเขาบอกว่าได้แจกัน ของอะไรอ่ะอปลอปล ขายบัตรหรือเปล่า ขายเก้าอี้
เป็นมันลงอีก
ฉันไม่ ต้องการ